ร้านเฮงหอยทอดชาวเลขึ้นชื่อเรื่องความอร่อยและความเป็นเจ้าเก่าคู่กับเมืองภูเก็ตมาอย่างยาวนานครับ แต่ในปี สองห้าสี่เจ็ด ชีวิตครอบครัวของคุณเค้กก็ต้องพลิกผัน เพราะว่าต้องย้ายทำเลจากภูเก็ตมาปักหลักที่กรุงเทพเพราะว่าได้ผลกระทบจากคลื่นยักษ์สึนามิ หลังจากที่คุณเค้กได้เรียนจบนะครับ ทางบ้านก็ได้ส่งมอบธุรกิจร้านหอยทอดนี้ให้บริหารต่อ โดยสิ่งแรกที่คุณเค้กทำนั่นก็คือการปรับปรุงร้าน ปรับปรุงสูตร ปรับกลยุทธ์การตลาดให้ทันสมัยใหม่มากขึ้น และได้ลองผิดลองถูกมามากมายเลยครับ จนสามารถจับทางแล้วก็พัฒนาผลประกอบการให้ดีขึ้นอย่างก้าวกระโดดได้ จนสามารถขยายสาขาได้ถึง สาม สาขาในกรุงเทพ ต่อมาในปี สองห้าหกหนึ่ง คุณเค้กก็ได้กลับไปเปิดร้านที่ภูเก็ตอีกครั้งหนึ่งด้วยครับ สิ่งที่คุณเค้กมักจะทำอยู่เป็นประจำในระหว่างสร้างธุรกิจตัวนี้นะครับ นั่นก็คือการพยายามออกอีเวนต์ตามห้างสรรพสินค้า เพื่อจะได้เจอกับนักธุรกิจ นักลงทุน หรือ connection อื่นๆ จนตอนนี้เธอสามารถต่อยอดได้ถึง แปด สาขานะครับผม ถือว่าเป็นผู้ประกอบการที่ประสบความสำเร็จในอายุยังน้อยเลยทีเดียว หัวใจหลักที่ประสบความสำเร็จส่วนหนึ่งก็เกิดจากการตลาด ห้าจุดศูนย์ นั่นเอง สินค้าที่ดีเมื่อสามารถเข้าถึงผู้คนได้เยอะนะครับ ก็จะเกิดกลยุทธ์กลยุทธ์หนึ่งครับเขาเรียกว่า words of mouth ก็คือกลยุทธ์บอกปากต่อปากนั่นเองที่สามารถสร้างยอดขายให้กับคุณเค้กได้เป็นอย่างดี เมื่อมีผู้บริโภคและลูกค้าประจำมากขึ้นนะครับ คุณเค้กก็ไม่ได้กลัวว่าจะบริการไม่ทันนะครับ เธอก็เปิดสาขาเพิ่มโดยทันทีครับ ยิ่งทำให้กลยุทธ์นี้เกิดไวรัลมากขึ้นไปอีก การตลาด ห้าจุดศูนย์ เป็นการตลาดที่มุ่งเน้นการใช้เทคโนโลยีและก็ข้อมูลสถิติครับ จึงไม่แปลกใจเลยว่าธุรกิจที่มีการส่งต่อสู่รุ่นลูกรุ่นหลาน มักจะประสบความสำเร็จเพราะสามารถครอบคลุมได้ทุกเจเนอเรชัน อย่าลืมกดติดตามช่อง RBS Group เพื่อไม่พลาดข่าวสารในแวดวงค้าปลีกสำหรับผู้ประกอบการนะครับ แล้วเจอกันครับ บ๊ายบาย